สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ใกล้ค่ำยามแลงแล้วทุกคนครูดายังอยู่ที่ อำเภอนางรองนะคะทุกคนนะเย็นนี้ น้องเขาพามาเที่ยวชมบ้านสวนนะ มาชมบ้านสวนนะสวยมากเลยนะมีปลูกทุกอย่างนะคะ ที่กินได้ขายได้นะทุกคนนี่ ต้นพริกนะทุกคนนะเห็นไหม กินได้ขายได้ต้นพริกนะนี่ต้นกะเพรานะนี่ นะพริกกะเพรามะละกอเอาหย่อมนี้ก่อนนะนี่ พริกกะเพรามะละกอนะโหระพานะถั่วตะไคร้รอบสระน้ำเลยทุกคนนะบนบกมีพืชมีผักในน้ำมีปลามีผักบุ้งนะทุกคนนะที่นี่ อำเภอนางรองยามค่ำยามแลงเด้อทุกคนนี่นะสวยๆทิวมะพร้าวเยอะมากนะคะบรรยากาศน่านั่งเล่นมากๆเลยถ้ามีเถียงนาหน่อยเด้อยาย
นาทิ้งนะที่นา